ได้เอื่อหาพันหาพันกะสิบบาททรรปสูบตะบบูทัน้อนเออคุณเอื่นยังนี่สาวคุณเอื่นยังนี่โอ้เอื่นปากหมอทำาปสูบเป็นคนเบียดเนาะนี่คนเบียดโอ้ปากหม้อไปจะตัดออกยังไ เี่กต <Yeah. S 2> ัวน oh, <wide sea> ี้ก็จะกะมักกินกับกาแฟยันนี่กินกับกาแฟคือกันบ่แนนกินกาแฟกับเต้าหู้เนาะด่างวันหนึ่นก็กินกับกาแฟกับเฟอร์กับคนอีกใส์หน่เนาะแนนเอ้าขนมแนนนี้ขนมยังแม่อันนี้ฮะแป้งพึ่งผัดพูนใช่ สบายดีสบายดีทานประสมเบิร์ดถุก่านเด้อมือในโรงนานจ,จะเข้าไปในเมืองเนาะก็คือบานโพนบกเมืองปากเสแข็งยำปลาซักอ่า้องนานจ,จะไปกินเข้าจีซี่ไมายตะหูหันห้อนจืนขนมครูใบไม้หอมหอนทานประสบไปเบ่งบรรยากาศอยู่บานโพนบกมังกนเด้อก็จะจะมีขายเข่าเปียกแล้วก็มีขายย่างแดงอ่ะไปเบ่งนํากนเนาะทานประสบเนาะ ตอนนี้ก็เป็นเวลาหามุ้งเสาเลยถ้าผสมเ้อะหามุ้งเสาเนาะนี่คนขังบาสนองหน้าเพื่นกรถาไซบาดถาคุบามาบินบาดอยู่ตอนนี้เนาะ คือว <laughs> ่าหนูงาเนาะจะเรนลัดก็ว่าโอ้ทัวร์อะไรเรนลัดเอาบุญเนาะยามสาวใส่บาตรยังสีได้ทำบุญส่งไปบา้า <laughs> นเฮาก็ได้ยามสาวก็สิแบบมุงเงม่นเนาะตอนนี้มโมมีรถ <c oughs> พ่อขันเลยเพราะว่า nhàm xạo đó sợ đi cả náo thêm một sổ người cả bạn hao nó ฐานนุ่งๆแบบเด็กสิเลยโย่ยังมีจิ๋วเบิ่งเลาะซื้อปลาไหลน้ำส้มเลาะมืน้อนี้น้องเมย์จ้าบ่กินเสาแล้วูว่าน้องเมย์ยังบ่ได้ไปแล่นออกกําลังกายเื่เอยสิไปแล่นก่อนแล้วก็จิมาก <จะ S 2> ิน,น,นอยากกินน้ํนาฮ้อน,าน,นกาแฟโซกักนยามเะสาวเด็กสิเรจะเป็นฐานคนเบียดทั้งเบิดนี่ท่านผู้ชมเห็นบ่เราจะตื่นเจอสาวแบบนี้เลยนี่แตาโหเด็กสินี่ขน่าจะนางหานี่เนาะ<า><า> ่ใส ah, ่ยากขังกะมาเบิองได้เด้อติดผกตบกะมี่ทันตุสุนงนาเห็นผักตบนำเนาะตบเป็นเฟื้นเป็นกระเปียกงั้นกะมีโอ้ทานู้ชมน้องมีว่าสิบกินเถื่ออดโบได้ตีนี่นะเทน่าน่าแซ่บกีไข่ดาวซี้ไม้ทันตุสุนงสบายดีเอาหอยเอากีก่อนึ่งเลือกชี้ไม้ ผ่าน10บา้ผ่านกประมาณ15,000บาท38บาทออ10บาท่า3บาทค้าสาวว่าเท่านั้นแบบบอบอบอายพร้อมขนาดนีโอ้ขนมนันนี้ขนมยังแม่น้ฮะพง ถางเพิ่งโดยขนมนีเมยน้องเมย์มักให้ทับู้ชมดีซื้อเป็นตันเพิ่งแล้วถังเพิ่งค่ายแล้วได้แม่อันนี้สงาร่้าผ่นโดยบัดกลับเป็นลูทีซื้อซอยเด้อเอาฮอนเอาวทอนกลับเลยเอะแมน้องเมยเพิ่งมาคดีทางเพิ่งดีม้เมดีเมแล้วก็มักบ่ะคะคนคายว่าคนเท่าก็จะมาคิดแบบนี้เนาะทันมาเบิ้ง บ้านทำรูปทวมอื่นยังนี่เป็นเห็ดใบไม้หอมเลยเนี่ตัวนี้ก็จอกกรหมักกินกับกาแฟยันนีกินกับกาแฟคือกันบ่แมนกินกาแฟกับเต้าหู้เนาะอ้นงคนกินกับกาแฟกับเฟิร์เป็นี๊ดหน่อยเนาะแมนบางคนเพิ่งเอิญเจ้กล้ยบางคนก็เอิมขนมครัเนาะ

น้องนาะน้องเมยว่าชิบุกินเทอร์ยมเซาว่าซิออก์กำลังกายก่อนบรายตีน,น้องนาอันคิดยาเฮ้ยนี้ทนน่านผู้ชมเลยบนายมากินโดนโดนเลยขึ้นยาเนาะมาน้องเมย์นะสิอันว่าสิบุกินเทอร์นี่อดบรายตีนี่นะโอ,นอน้น้องเมย์อะเพื่อนอยากลดทุนนะผู้ชมกินด้วกันก็นได้เพราะว่าเขาจีมันแบบว่าเป็นก่อนสมัยเลยก่อนหญ่เติบเนาะ เบิ <Cornell>. ้์กหลังนจะพาทำพิษโซไปเบิรงบรรยากาศเพื่นเห็ดเก่ไก่เนาะตอนเพื่นถอดทำพิษโซดิจะซอยชอยซอยกบถีบใส่เนาะทำอิดจะเป็นขาวๆแบบนี้หน่อยเนาะอ๋อจะผูเขึ้น เด็ดน้ำมันแล้วก็พร้อมขายได้เลยเนาะอขน้องมียเป็นยังอ๋อขนมเมียเป็นเชิญใจอย่างนี้เด็ดอันนี้ก็ร้องเมกกระวมอีแม่กระวาโอ้มีแต่แนวอันนั้นเลยนี่ยมีอันนี้แดงอ๋อขนองมียเราไม่แต่แนวเสียบเลยเพิ่นว่าเอามักตัวใดเอาเลยเดี๋ยวเขาจะจะเห็ดใหม่ๆมาสู่อืมมเมะเห็ดใลายเลยแม่ดูแถวนี่ก็จะเห็ด มาเห็ดเองเนาะขอเบอร์มีเดอร์คือเอิดยังเนี่ยเช้าคือเอิดยังเนี่ยปากหม้อโอ้เอิดปากหม้อทำประตูเป็นคนเบียดเนาะนี่คนเบียดโอ้ปากหม้อเปิดเตาตัดออกไอซี่อ๋อน้องมี่เอาจักอันอันหนึ่งเท่าไรดิอันสิบเอ็ดพันโอ้อันสิบเอ็ดพันเอาเอาอันนึงเนา นไม่ไม่แต่ไ่ฉยังกินม่ม่จะได้ับไปซื้อซ้อกองซอยไปนะ เหลืมเพชรแต่จ oh, uh, ัหมูเน่ยลืมสีมุกโอ้สี่มุมเสานาะแต่บทันเจกเลยเนาะเนาะเอแต่บัทานเจกงเลยเหลือมเพรแต่ชี่มุงเสาคล้ายหดเก่ามุกเก่ามุมปลายเกิดเลยค่ับี่ชมท้ายจะสวมเสาเนาะเืเฮแต่บทันเจงเลยมานางแบบสวมเสาเนาะคือกระมของแม่ตลกระดุมแม่ เป็นคนเบียดทั้งเบิดเตนะแม่เนาะตามสังเกตเบิรเบาเวียดเบิรเบียดเบิแม่เป็นฮะอืมอ่ะสุสุบอตอนกินเน่อันนี้เป็นพนบกนะแม่เนาะ พ่นไส้เนาะเบื้องนี้พ่นบกบ่แม่เบื้องนี้โอ้แต่กี่เป็นพ่นโบกหรือว่าเดียวนี้เปลี่ยนเป็นพ่นไส้เม่เป็นว่าด้ะปนมันเลยแม่เด้อยามเสาเรียบคล้ายแต่ชีมุ่งเสาข้มมาหาโมกเประสมเหืองเหดแบบแต่ชีมุ่เสาเลยตัวนี้เกี่ยงแต็มแบ่ข้าเดียว ตอนนี้มาเบิอ่าขอดีนาสังเอ่อเอิอ็ดซีหมายทั้งสูบขอี่ับปุจักก็ม่นยั้งหูจะ่าเสียบทั้งสูบขอดีก็จะมีลายแบบเนอะเอยเนอะมีซีหมายมีปาเต้ยังเนาะอือีเอรีหม้กินบกสีสาไง โอ้น้องเมยเพิ่อนอยากกินขับเปียกนนเนาะเปียกเข้าโอ้ชังก็ได้ชังอ่ะยู่ข้างๆกันเอง,ท,งทั้งทบมาเบิงว่าอ่าหาิพันกีบหรือว่าหนึ่งร้อยบาทนี่เขาฉีดไกินยังเนาะนรงนี้เนาะเป็นะน้อยเขาสิไปจใจเย็นเพ่อนอันนี้น้องแม่ก็ซื้อหาพันกีบอันนี้น้องาวเน็่เป็นแถมเด้ออันนี้ก็สิบสองพันกีบเนาะสิบสงบ่นี่น้องเมย์เป็นสิบเ <11. S 1> อ็ดสิบเอ็ดเนาะ เขนมปากหมอขนมคูด้วยบาทชีก้ยต้มยชีมายแล้วลยเนาะชีมายแบบหมู้ะบน นะทางผสมแซ่บแซ่บเนมหอม,อมอนะใครเป็นกะทามว่าเอาซุปกุนีอีกบ่เอาใจใส่ขนาดเด้ถั่วผู้ชมเด้อะไปมัามากซุปกุนีด้วยว่ามากักบีบกุนีก็สั่งเพคนได้เนาะก็บอกเพคนได้เพป็นก็ไปถามให้เฮาเบิ่งเลยมักซุปกุนีอีโบด้วยว่ามากักเสนีโบอโอ้อ่าขอบใจ ใจดีใจดีทำสุมเอาใจใส่ก่้าขนาดเนาะมาเข้ามากำไรทำไรอีกเอ๊ะยมได้อ้าวตรงนี้จัดไปหมปาก่อนจะน่น่าเสียกเรียกว่าคือออกกลังกาบบารอท้าทรมือดุดดงการกินเก่า เป็นกินยังได้น้องนาตามอันน้องนากินกับยังฉีนีแ่แหละบางคนเพิ่นกับเห็ดยังฉีเอาใส่ในนี้ใส่เพชรอ่ะใส่นี้เจสซีส่เสซีส่โป่งโอ้มีปุ้งเลยเนาะใส่ไร่หมากเพชรมางอยัางก็ปุ้งแหละตามใจเลย โอ้หงม่บเคยกินหมอแบบนี้อ้แปลกเทตุผูผสมในมากินตลอดแบบนี้เดี๋ยวเตมบางคนเหมนกัเฮต็งสีเลยน่าติดการกินงปรผสมึงเนาะเดี๋ยวเต่ผู้มากขั้นสุบเลยหงนม่ใสมากเทปมากนั้นนี่กใไซดำเลยเลยลองปุ่เพิ่งจะมีผ็ดพ่องน้ำตาลแล้วก็ซอสมะเขือเทนาะใม่มากชดกับใช้ชด ักบโบมักซอสอนไหนะท่านสูชมใส่สมิ right ่งกะเพาะเนาะควรตรงจะับใส่เ right สียยวเด้ออ no? okay, so uh ่ะใส่บะมอแจะได้ดูซาร์ออกแบบประมาณได้นานบราจะใส่เพชรแตหอมไข่ หอมทีวหมายหอมพริกไทยแล้วควรเพิ่กระตักเลยเพราะว่ามันจะมีบวงห้ควรเพิ่กระเจจากินแบบนี้ด้ยเนาะพี่บอกเลยเดียวเตนอะหนูไม่ใช่สะดวกแบบได้ก็เดี๋ยวเจเลยหอมนเ้ก โอ้สเต็อืมหาเ็นกะนั่าแวบอยู huh. ha, Complex, ่ไหนมีแต่ซ้ำซ่องโตเนาะนะฮะตะมุตะมี ใจแฮ้คทัผู้สมจิมพุยุดเลยตอนนี้เอาขวานนี่จัดการจัดไปในข้าวทีมันจะมีความแบบหนึบเหนียวเนียนเอืนนะ่อวะก็เอิ่ว่าใจร้ายใจข้าวทีร้ายเน<จ>ียนมันหนุบทุกยอย่างอนทอดม่มัดเลยน้องนี่เป็ส,สั่งกระเบียคนทอด เมื่อกี้กำลังมีใจอ่มข้าวจีฝรัดงดูซานนี่ข้าไปนะเข้ากันเข้ากันเลยจีนกับไผนะ่น่ะอืมขัดขัดขัดคำผสมมาเด้อมาเด้อปูยังชี่วเลยจุดจุดไปเลยนาตรงแซ่ด้วยเนี่ย เพ็ยไว้หน่อยนี้เพราะว่าหมูนัวอยู่แล้วแต่ใครอยากจะเสียบอยู่แล้วเนาะใส่แต่กักพริกเข้าไปก็หน้าตานิดนึงยเหมียวเลยเดี๋ยวแต่ผู้มักนลองไมักเผ็ดอีกก็ใส่เผ็ดอีกได้เพราะว่าภูมิให้ลงไขมันซอสตอนนี้กาแฟมันนุ่มตอนเซานเนี่ยได้กินแต่พวใหม่ๆเนาะ สดใหม่ทุกอันเลยไมาขาย้ำครูทั้งอจะใจร้ายใส่ร้ายใจนั้นใส่ร้ายันก็ใจร้ายนะทก ทีนี้ยังกระแซมเลยคุณสุยยังคุย,ยไปเลยจกน้ยคนผือแหงรายเนาะมาให้เก่งสวยบริกินอยู่เนี่ยขึ้มาเขาาคุณจะหมักก็้เวลาเลย แ่าเงินมาหนิเหรอยเงินอ่ะอาชพันกีบเ่ากับร่อยบาทตอนนี้เนาะมาจะเรียกกับบาทบอารรมโชมก็กินดสิน้าังหม้นะมุกินะ้าเท่าเน่ไหครขางนาใครดีขนาดหน่งปท้ายไป่ามชม หาพันกระทอนซิปาเงินเขาไปหาซิปยบาทด้วยก็บาทได้นี่ทำลูกโซหาพันแลวก็ซิบหาพันเนาะ ขนมปากมอซิบเอ็ดพันอ่ะเป็นอะไรบ้เขาจ่ายแม่งยังยิงหมดแล้วจ้า่อยบาทเลือเรือเท่าไหร่เลือประมาณสางพันแสดงว่าเขากินไปจากบาทเลือสิบเก้าพันเนาะเก้าพันเขากินไป กินเกลือหรือไรสาวเลยเนาะเรากินไปสามสิบพันอ่าชีพันกี่เท่ากับสาวบาทตอนนี้เดี๋ยวน้องนาขุนไล่ขึ้นให้ดเดยธรรมส่งเด้อยังเลือดอยู่ในซีฟองฟากันเนี่ยชีพันสาวบาทก็แสดงว่าเขากินหกสิบบาทตรงน,นี้หกสิบบาทเท่ากับสามสิบพันเลยอ่ะสือก้าบ,บาทให้แม่เนาะ ต้าหู้ได้เอ่ยหาพานหาพานกับสิบบาทท่านผู้ชมต้าหู้มันทนแบบฝากคุณแม่เนาะตานิดนึงนี่สั่งสั่งได้ ในวิธีคุณบอว่าบต้อ,องใหนนม้มันปากค่ะโอ้ให้มันปากเป็นยังไงห้มันปากระมันหอนบ่ให้ตากพี่ดีกว่าหอนแห้งเนาะนันคืเป็นอายมันคืเป็นอันนั้นเป็นน้ำบ่ให้มันตากตอนหอนอ่ะแต่<อ>กลับมาในวันนี้เราทำอยู่เดิมอ่าทำส้มใช้หมักบรรยากาศแบบนี้อยากกินข้าวจี๊ชิมาอยากกินอีหยังต่างๆแบบนี้เนาะกะเชิญมาอ่ากินได้เด้ออยู่ พนไส้เนาะเมืองนครปักเชยแข็งเจ็บซักกระติบกับแคมคองนี่อ่าไปทางนี้ก็เป็นแคมคองปัชเชยเนาะกับอาหางไกยจากแคมคองเด้อพ่นไส้อ่าตะกี้เป็นทางนี้จะเป็นพ่นบลกเดียวนี่ก็จะร่วมร่วมเป็นเป็นพ่นไส้เพื่อนแล้วเพื่อนมาเนาะตอนนี้ก็เริ่มคึกคื้นเลยสวยมาแน่เลยเนาะอ่าสำหรับใครมาที่แบบนี้กับฝากกดไใดก็แชร์เด้อกับฝากทนายอย่างหาพวกเขาไปเห็น คลิปยังอยู่ใส้ให้เบิงกะบคอมเมนต์เพิ่มเติมได้เนาะหรือว่าติดต่อ Facebook ตรงหน้าพาทั่วหรือว่าเบอร์โทร2266 4666เนาะบายบาย